สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับวิชาดนตรีอีกแล้วนะคะ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้คุณครูจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง การวิเคราะห์เพลงและหลักการฟังเพลงนะคะ โดยนางสาวปภาวีบุญเป๋าหรือว่า Kru Biw นั่นเองค่ะ เรามาดูนะคะ การวิเคราะห์เพลงและการฟังเพลงคืออะไรเป็นการทำให้ผู้วิเคราะห์และผู้ฟังนะคะ เข้าใจองค์ประกอบของเพลง เกิดความซาบซึ้งในเพลงที่ฟังนะคะ เรามาดูนะคะ หัวข้อแรกนะคะ การวิเคราะห์เพลงนะคะ ผู้วิเคราะห์เนี่ยและผู้ฟังเนี่ยต้องมีความเข้าใจในองค์ประกอบของเพลงได้อย่างถูกต้อง ซึ่งองค์ประกอบของเพลงเนี่ยแบ่งได้ดังนี้นะคะ เรามาดูหัวข้อแรกนะคะ ข้อที่ 1 องค์ประกอบของดนตรีนะคะ ได้แก่ ข้อที่ 1 เนื้อหาในเพลง สามารถบ่งบอกอารมณ์และความรู้สึกของเพลงนะคะ ให้ผู้ฟังเนี่ยเข้าใจและซาบซึ้งกับเพลง เนื้อหาและความหมายเพลงเนี่ยแต่ละเพลงจะมีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับผู้ประพันธ์ก็คือผู้แต่งนั่นเองนะคะ คุณครูจะมีตัวอย่างเพลงนะคะ ให้นักเรียนได้ฟังนะคะ ดังนี้ เรามาดูนะคะ เพลงแรกนะคะ ที่คุณครูยกตัวอย่างนะคะ ชื่อเพลงว่าใกล้รุ่งนะคะ เพลงใกล้รุ่งนี้เป็นเพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือนะคะ ศิลปะชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เปิดไปที่หน้า 136 นะคะ จะมีเพลงใกล้รุ่งนะคะ เนื้อเพลงใกล้รุ่งให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีคลิปเสียงนะคะเป็นครูจะเปิดคร่าวๆให้นักเรียนได้ฟังนะคะ นักเรียนฟังเสร็จแล้วนักเรียนต้องวิเคราะห์นะคะ ว่าเพลงที่ฟังเป็นในรูปแบบและลักษณะใดนะคะเดี๋ยวเรามาฟังเพลงใกล้รุ่งกันก่อนนะคะ
ได้ยินเสียงแววดังแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นฤทัยหวานได้จะปานฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจ และยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกโวยมาหนาวใจ โปรดทราบเพียงไร ตะวันจะมา และเพลินฤทัยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมาลีวันอวนกลิ่นรักคนมนทา โอในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลของนภาแสนเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกบินตกมาแต่รังนอนเป่าเชยชิดชมลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสาบสานจับใจ
ประมาณนี้นะคะสำหรับเพลงใกล้รุ่งนะคะ เพลงใกล้รุ่งเนี้ยเดี๋ยวเรามาช่วยกันวิเคราะห์นะคะว่าเพลงใกล้รุ่งมีลักษณะแบบใด อันนี้เป็นแบบบันทึกนะคะการวิเคราะห์เพลงข้อที่1ง่ายๆเลยค่ะชื่อเพลงคืออะไรคะใกล้รุ่งนะคะ ต่อไปลำดับที่ข้อที่2นะคะเพลงนี้มีเนื้อหาความหมายเกี่ยวกับสิ่งใดนะคะ เราต้องตอบว่าความหวังความสดใสของวันใหม่นะคะหรืออธิบายเกี่ยวกับธรรมชาติในยามเช้านะคะ ข้อที่3จังหวะเพลงมีจังหวะอย่างไรนะคะ จากที่ฟังนะคะก็ยังอยู่ในช่วงจังหวะปานกลางนะคะก็คือไม่ช้าและไม่เร็วเกินไป ต่อไปข้อที่4ทำนองเพลงเป็นอย่างไร ทำนองเพลงมีเสียงสูงต่ำ สั้นยาวเวลาฟังแล้วรู้สึกสบายสบายนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่5นะคะ การบรรเลงดนตรีเป็นอย่างไร บรรเลงดนตรีได้เหมาะสมกับเนื้อร้องเนื้อเพลงนะคะแล้วก็ผู้ขับร้องนะคะ ต่อไปจะเป็นเพลงที่2นะคะที่คุณครูก็มาจากในหนังสือศิลปะนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่6เช่นกันนะคะให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า137นะคะจะมีชื่อเพลงว่าเราสู้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะเปิดเพลงเราสู้ให้นักเรียนได้ฟังนะคะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มยาม เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนหลานภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย คู่ค่าและโคตรโบราณ จะสู้กันไม่หมดมีอายสู้กันนี้สู้ที่นี่สู้จนตายจะเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยยกก้าวเดียว
ประมาณนี้นะคะสำหรับเพลงเราสู้นะคะเดี๋ยวให้นักเรียนมาช่วยกันวิเคราะห์เพลงนี้นะคะ แบบบันทึกการวิเคราะห์เพลงข้อที่1ตอบเลยค่ะว่าเป็นเพลงเราสู้นะคะข้อที่2เพลงนี้มีเนื้อหาความหมายเกี่ยวกับสิ่งใดนะคะ ก็คือเกี่ยวกับความรักชาตินะคะ อยากปกป้องบ้านเมืองนะคะของบรรพบุรุษนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 จังหวะเพลงมีลักษณะอย่างไร ก็ยังเป็นจังหวะปานกลางอยู่นะคะ ก็คือไม่ช้าเกินไปแล้วก็ไม่เร็วเกินไปนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ทำนองเพลงเป็นอย่างไรคะ มีเสียงหนักเบา มีทั้งเสียงหนักเสียงเบาด้วยนะคะ สั้นยาว มีความหนักแน่นนะคะ เข้มแข็งฮึกเหิมนะคะ เพลงที่บ่งบอกถึงความรักชาติจะมีจังหวะที่หนักแน่นและฮึกเหิมนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 การบรรเลงดนตรีเป็นอย่างไร เช่นเดียวกันกับเพลงใกล้รุ่งเลยนะคะ บรรเลงดนตรีเหมาะสมกับเนื้อเพลงและผู้ขับร้องนะคะ ต่อไปลำดับที่ 3 นะคะ เพลงที่ 3 ที่ครูมาก็คือ เพลงเขมรไซโยกนะคะ เพลงเขมรไซโยกเนี่ยนักเรียนสามารถเปิดในหนังสือนะคะ ศิลปะนะคะ ไปที่หน้า 138 นะคะ เพลงเขมรไซโยกเนี่ยเอกลักษณ์ก็คือเป็นเพลงไทยเดิมนะคะ เอกลักษณ์ของเพลงไทยเดิมก็คือจะมีการเอื้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาฟังเสียงของเพลงเขมรไซโยกกันนะคะ
บรรยายความ ตาม ไทย เอ่ยเสด็จ ญาติ ยังใส่ โย ประพาส พนาสน เอ่ย น้อง
ประมาณนี้นะคะ เพลงเขมรไซโยกนะคะ จะมีการเอื้อนนะคะทีนี้เรามาลองวิเคราะห์เพลงนี้กันบ้างนะคะ แบบบันทึกการวิเคราะห์เพลง ข้อที่ 1 ตอบได้เลยนะคะว่าเป็นเพลง เขมรไซโยกนะคะ ข้อที่ 2 เพลงนี้มีเนื้อหาความหมายเกี่ยวกับสิ่งใด เรามาลองดูนะ บรรยายถึงอะไรคะธรรมชาติที่สวยงามนะคะ ไซโยกก็คือเป็นน้ำตกนะคะชื่อน้ำตกเป็นความงามของน้ำตกนั่นเอง นะคะต่อไปข้อที่3นะคะจังหวะเพลง คล้ายๆเราลองมาฟังเมื่อกี้ก็คือจังหวะเพลงจะเป็นจังหวะที่ช้านะคะ ต่อไปข้อที่4ทำนองเพลงเป็นอย่างไร ทำนองเพลงมีทั้งเสียงสั้นและเสียงยาว นะคะแล้วก็มีเสียงสูงเสียงต่ำฟังแล้วรู้สึกสดชื่นผ่อนคลายนะคะมีการเอื้อนแบบเพลงไทยเดิมนะคะที่เป็นเอกลักษณ์นะคะก็คือการเอื้อนนั่นเอง และข้อที่5ค่ะการบรรเลงดนตรีเป็นอย่างไร บรรเลงดนตรีได้เหมาะสมกับเนื้อเพลงและผู้ขับร้องนะคะ เพลงที่3จบไปแล้วนะคะต่อไป เพลงที่4นะคะ เป็นเพลง ลาวดวงเดือนนะคะ นักเรียนสามารถเปิดไปที่หนังสือศิลปะนะคะหน้า138เช่นกันนะคะ ลาวดวงเดือนก็ถือว่าเป็นเพลงไทยเดิมเช่นกันนะคะลักษณะก็จะคล้ายๆกับเพลงเขมรไซโยกนะคะแต่เราลองมาฟังแล้ววิเคราะห์เพลงกันไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวฟังคลิปเสียงนะคะ
โอ ละนอ ดวงเดือนเอ่ย พี่มาเว้า รักเจ้าสาวคำ ดวง โอว่าดึกแล้วนะ พี่ขอ ลา ลูก อกพี่ เป็นห่วงรัก เจ้าดวงเดือนเอ่ย
ประมาณนี้นะคะเพลงลาวดวงเดือนนะคะเอกลักษณ์ก็คือการเอื้อนนะคะเป็นเพลงไทยเดิม เรามาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันค่ะ ข้อที่1นะคะชื่อเพลงว่าลาวดวงเดือนนะคะ ข้อที่2เพลงนี้มีเนื้อหาความหมายเกี่ยวกับสิ่งใดคะ ความคิดถึงนะคะหรืออะไรอาวรณ์เกี่ยวกับคนรักนั่นเองคิดถึงคนรักนะคะต่อไปข้อที่3จังหวะเพลงมีจังหวะอย่างไรคะ เช่นเพลงเขมรไซโยกเลยค่ะก็คือจังหวะที่ช้านะคะ ต่อไปข้อที่4ทำนองเพลงเป็นอย่างไร มีเสียงสั้น ยาว สูงต่ำ อารมณ์ที่ บ่งบอกมาก็คืออารมณ์โศกเศร้านะคะ มีการเอื้อนแบบไทยเดิมเช่นกันนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 การบรรเลงดนตรีเป็นอย่างไรคะ ลักษณะก็คือบรรเลงได้เหมาะสมกับเนื้อเพลงและผู้ขับร้องนะคะก็จบไปแล้วทั้งหมด 4 เพลงด้วยกันนะคะ เป็นตัวอย่าง นอกจากเนื้อหาแล้วนะคะ ข้อที่2นะคะ องค์ประกอบในเพลงก็มีส่วนนะคะ ในการวิเคราะห์เพลง องค์ประกอบในเพลงมีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 เรื่องจังหวะนะคะ เป็นสิ่งที่ควบคุมความช้าเร็วของเพลง ข้อที่ 2 ในเรื่องทำนอง เป็นเสียงสูงต่ำสั้นยาวนำมาเรียงต่อกันนะคะ ข้อที่3นะคะก็คือการประสานเสียง เกิดจากการขับร้องนะคะ หรือการบรรเลงเครื่องดนตรีตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปนะคะ ประสานนะคะ ก็ตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป อาจใช้ระดับเสียงที่เหมือนกันก็ได้ หรือแตกต่างกันก็ได้ แต่ยังไงก็ได้แล้วแต่ก็ต้องให้กลมกลืนกันนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่3นะคะ นอกจากเนื้อหา นอกจากองค์ประกอบ แล้วก็ข้อที่3ก็จะเป็นคุณภาพเสียงในเพลงนะคะ มี2ลักษณะด้วยกัน เรามาดูคุณภาพอันแรกก่อนนะคะ คุณภาพของเสียงร้อง ผู้ขับร้องจะต้องมีน้ำเสียงที่ดี มีความเหมาะสมกับเพลงนั้นนะคะ ควบคุมเสียงตามเสียงดนตรีได้อย่างกลมกลืนนะคะ ก็คือไม่เสียงไม่เพี้ยนนั่นเอง ถูกทำนองนะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะ คุณภาพเสียงดนตรีก็มีส่วนนะคะ ก็คือดนตรีที่ประกอบเพลงเนี่ยควรมีเสียงที่ไพเราะ มีเครื่องดนตรีที่มีสภาพอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ เสียงไม่เพี้ยนนะคะ ไม่ชำรุดนะคะ บรรเลงได้ถูกต้องตามจังหวะและทำนอง สอดคล้องกับเสียงของผู้ขับร้องด้วย ดังนั้นทั้งสองอย่างก็ต้องควบคู่กันไป เสียงดนตรีก็ต้องควบคู่กับเสียงร้องนะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อกี้การวิเคราะห์แล้ว เรามาดูหลักการฟังเพลงบ้าง นะเวลาเราจะฟังเพลงเพลงหนึ่งเนี่ย เราต้องมีหลักการยังไงบ้างนะคะ แบ่งออกเป็น6หัวข้อนะคะ ใหญ่ๆนะคะ ข้อที่1นะคะ ต้องมีสมาธิในการฟังเพลงด้วยนะคะ ข้อที่2 ฟังเพลงบ่อยๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราชื่นชอบเพลงไหนก็แล้วแต่ เราฟังบ่อยๆ ซ้ำๆ เราก็จะทราบถึงเรื่องจังหวะทำนองนะคะ แล้วก็การประสานของเพลงนั้นนะคะ ต่อไปข้อที่3 บอกได้ว่าเพลงมีลักษณะเด่นอย่างไร เด่นในเรื่องอะไร เด่นในเรื่องจังหวะหรือเปล่า หรือเด่นในเรื่องทำนอง ต่อไปนะคะ ข้อที่4นะคะ ทราบว่าเพลงมีจังหวะและทำนองเป็นอย่างไร อาจจะเป็นจังหวะที่ช้า ปานกลาง หรือจังหวะที่เร็วนะคะ ในเพลงเพลงหนึ่งที่เราชื่นชอบก็ได้ หรือว่าทำนองเพลงเป็นอย่างไร มีเสียงสั้น เสียงยาว สูงต่ำ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปข้อที่5ค่ะ สามารถบอกได้ว่าเมื่อฟังเพลงแล้วจะรู้สึกอย่างไร ยกตัวอย่างเพลงเมื่อสักครู่นะคะ ที่คุณครูเปิดให้ฟัง ก็จะมีเพลงที่บ่งบอกถึงอะไรคะ มีความรักชาติ มีความสดชื่น มีความคิดถึงถึงคนรัก อย่างนี้เป็นต้นนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่6นะคะ สามารถบอกได้ว่ารูปแบบของเพลงเป็นอย่างไรนะคะ ทั้ง 6 สิ่งนี้นะคะก็คือเป็นหลักการฟังเพลงก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการวิเคราะห์เพลงและหลักการฟังเพลง นักเรียนสามารถเอาความรู้ที่ได้จากวันนี้นะคะ ไปใช้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนอาจจะเลือกเพลงที่นักเรียนชื่นชอบมาหนึ่งเพลงนักเรียนก็ลองฝึกการวิเคราะห์ดูนะคะ ว่าเพลงที่นักเรียนเลือกมาเนี่ยมีรูปแบบแบบใด มีจังหวะ มีทำนองแบบใด มีการประสานแบบใด ความหมายของเพลงเป็นอย่างไร คุณครูหวังว่านักเรียนจะกลับไปทบทวนความรู้นะคะ สุดท้ายนี้คุณครูขอฝากติดตามช่อง YouTube นะคะของ Kru Biw นะคะ KRU เว้นวรรคนะคะ BIW นะคะ และพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ